เกมนี้เราจะมาดูความปากดีกัน
ขั้นต่ำ
กดอ๋อทีมข้าง
มึงอะต่ำ
มึงอะต่ำไอ้ไดมอนด์
กด
กู jungle โหดสุดเลย
โอ้โหตอเลยเนี่ยอะไรตอตาเหี้ยทำ
เฮ้ยกู
มาน้อง
ติดลบ
ตาย
พยายามจะตายแล้ว
ตายที่ดี
พยายามตายแล้ว
เฮ้ยมานี่ควาย
ตูไม่โดนนี่เนี่ย
เหี้ยมานี่มานี่แต่มึงอยู่เลน
แหลม
ตายตายตายเขียว
เห็นไหมเป็น
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเลือดมันโอ้มีเด้งเลือดไอ้เหี้ย เฮ้ยรูปสวยว่ะ
โอ้ควาย
มึงอะมึงอะช้า
ตายตาย ใกล้ตายแล้ว
ควาย
เฮ้ยพกตายแล้วกูมีซูมแม่นอะแม่นจัดดู
นี่แข็งแข็งแข็ง
โอ้โดนโดนเคียวแตกที่บ้านไอ้เหี้ยเอ้ยมีเคียวมีเคียว
กูปวดนะกูปวดนะ
กูตีกูตีตี แม่งเมื่อกี้มีเคียวมึงก็เห็นนะ ไอ้เหี้ยจังหวะกูซูมอ่ะเมื่อกี้แม่งโดนนะเลย
ขนาดมันแข็งนั่นน่ะ
โดนโดนนะ รวบสวยสวยสวยจัด
เฮ้ยเหี้ยนิดเดียว
มันแหลกเพื่อนมันแหลก
เหี้ยกูไม่เคยเจอคนซูโม่เลย โอ้ยมันฟาดตูดกู
เจ็บเจ็บเจ็บ ตายตาย
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตายเมื่อกี้ไอ้
บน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 
เมื่อกี้กูซูมตายนะแต่คิวมันไม่ขึ้นกู
ถูกส่งออกไปแล้ว Has destroyed a tower.
โอ้โหกูดูกูหลอกอ่ะ
Ally has been defeated. Ultimate.
แม่คือโลมันโง่เว้ย คือมึงฟังกูนะว่าโลมันโง่
กูรู้อยู่แล้วเว้ย
<laughs>
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ไม่เล่นเกมแล้วไปเล่นบาร์ละ
มีกูปะ
มีบ้องอ่ะ มีบ้องอยู่ จบเลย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  จบเลย
You have been defeated.
เฮ้ยมึงดูกูร่วมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
An
อุ้ย
enemy has been defeated. Double kill.
ไม่ไหนวะ
Your tower has been destroyed.
บัว ดูดู นี่ไงเสพกูไอ้เหี้ย นี่ไง
Has been defeated. Double kill. You have been defeated.
จบเลยจบเลยจบเลย
โอเคครับแล้วคลิปนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับแค่กดง่ายๆแต่เป็นกำลังใจให้ผมมากเลย